สุดทนดรีมถูกตราหน้าเป็นคนไม่ดี ฟาดกลับกานต์ถูกผิดตัวคุณรู้ดี เป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตให้ความสนใจข้ามปีเลยทีเดียวสำหรับเรื่องวุ่นๆในครอบครัวของร็อกเกอร์หนุ่มเสกโลโซ กับกรณีความบาดหมางระหว่างแม่และลูก เมื่อกานต์ วิภากรกล่าวหาดรีมแฟนสาวของเสือเศรษฐการผู้เป็นลูกว่าขโมยเงิน 20 ล้าน ก่อนที่เสือและกวางได้ออกมาร้องศาลคุ้มครองสวัสดิภาพของทั้งสองคน จากผู้เป็นแม่ ห้ามเข้าใกล้ ห้ามทำร้ายร่างกาย ส่วนทางด้านสาวดรีมก็ได้แจ้งความข้อหาหมิ่นประมาท ล่าสุดสาวดรีมได้โพสต์ทาง IG Story ว่า ครอบครัวของคุณออกมาปกป้องกัน ทั้งๆที่รู้ว่าความจริงมันคืออะไร ถูกหรือผิดตัวคุณก็รู้ดี แต่ทำไมคุณถึงพูดเห็นอกเห็นใจพี่สาวมากที่สุด ทั้งๆที่ความจริงแล้วคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคือพวกเรา คำพูดของคุณทำให้สังคมตราหน้าและมองว่าพวกเราไม่ดี ความบอบช้ำทางใจที่พวกเราได้รับ มันไม่น้อยเลยเช่นกัน และไม่สมควรได้รับจากการกระทำที่ไม่ได้คิดจากบุคคลแค่คนเดียว และถ้าหากจะเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจจริงๆ พวกเราก็ควรได้รับมันมากที่สุด อยากให้ลองคิดดูให้ดีค่ะ